นี่นะครับนี่จะพาให้ดูบรรยากาศข้างหลัง นี่นี่เห็นไหม ภูเขานะครับนี่ ตอนนี้ก็มาเจอเถียงนาน้อยนะครับ น่าทำ challenge ที่แบบว่า อยู่บนเถียงนา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ เหมือนพี่นุคลาสสิกนุนะครับ แต่ว่าบรรยากาศดูสิครับ ดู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  มันสุดยอดมากเลยนะฮะนี่ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมเจ Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่องเจ Sreepomsa นะครับ ตอนนี้กำลังขับรถตามรถบรรทุกอยู่ฮะ ก็จะมาดูบ่อดินนะครับ โอ้โห <coughs> ควันตลบอบอวนเลยครับ <laughs> โอ้โหดินเป็นฝุ่นเลย นี่ดินดำ นี่นะฮะ อ๋อรถดำสี่คันครับ แมคโครขุดดินหนึ่งคันครับ ก็ลอกเอาหน้าดินไปขายนะฮะนี่ อนาคตเผื่อได้ทำ fishing park นะครับ <laughs> นะ ตีเบ็ดไม่ถึงฝั่งนู้นแน่นอนฮะ <laughs> แผนการในอนาคตครับ <laughs> เลี้ยงปลาโตก่อนนะฮะ จะค่อยว่ากันนะฮะ จริงๆนั่งดูได้ทั้งวันนะครับเป็นรถแมคโครเนี่ย ฟ้า ดำก็ถอยมานะฮะแมคโครก็ตักใส่นะครับนี่ นี่เสียกุ้งครับ นักจกมือหนึ่ง คลิปนี้นะฮะจะพามาขี่รถเล่นเช่นเคยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะ ก็ ไม่สามารถขี่เข้าไปในแหล่งชุมชนได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพามาขึ้นภูเขาและก็เข้าป่ากันดีกว่านะครับ ตามสไตล์ผมเนาะก็เอาเวฟคันเดิมคู่ใจนะครับ ขี่เข้าป่าดงพงไพรตามสไตล์เจ Sreepomsa <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดเส้นทางใหม่นะครับเส้นทางนี้ผมเองก็ยังไม่เคยไปนะฮะ ก็ทำเป็นเส้นทางไว้เผื่อท่านผู้ชมได้มาแถวบ้านผมเนาะอ่ามาขี่ขึ้นภูขึ้นผาเข้าป่านะครับเดี๋ยวจะได้พามาเส้นทางนี้นะฮะโดยเอาเวฟคู่ใจนี่แหละนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเรื่อยๆเลยดีกว่านะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะ นี่ที่เราลงมาจากข้างบนนู้น นะฮะนี่ไหลลงมานะครับที่ไปปีนภูเขานะครับ วัดพ่วงสอนะครับ แล้วผมมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งเข้าไปข้างในนี้นะครับก็ไม่ได้พาเข้าไปนะครับแล้วก็พากลับเลยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปสำรวจเส้นนี้แหละนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับ ดูครับบรรยากาศดูบรรยากาศซะก่อนนะครับนี่ เราอยู่ที่ หุบเขานะครับมันก็จะลมเย็นสบายนะครับแต่ว่าก็มีไฟฟ้านะนี่ เอาเวฟมหาเสน่ห์มาครับ <laughs> เวฟวิบากวิบากกรรมนะครับ นี่ วิวสวยครับวิวสวยอากาศดีนะครับเสียอย่างเดียวก็คือว่าช่วงนี้มันมีโรคระบาดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ นี่นะครับนี่จะพาให้ดูบรรยากาศข้างหลังนี่นี่เห็นไหม ภูเขานะครับนี่ ตอนนี้ก็มาเจอเถียงนาน้อยนะครับ น่าทำ challenge ที่แบบว่า อยู่บนเถียงนายี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเหมือนพี่นุคลาสสิกนุนะครับแต่ว่าบรรยากาศดูสิครับ ดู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  มันสุดยอดมากเลยนะฮะนี่ แถวนี้ไม่เคยมานะครับอ่ะอยู่แถวนี้มาตั้งตั้งแต่เกิดนะครับแต่ว่า ตรงนี้เพิ่งเคยมานะครับ ก็มี ภูเขาข้างหลัง ซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่จริงๆมันจะมีเขาลูกใหญ่นะครับที่อยู่ข้างหลังเขาลูกนี้อีกนะฮะแต่ว่าลูกนี้มันบังไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับ <laughs> เวฟลูกรักนี่นี่นี่เวฟลูกรัก โอ้โหสวยงามสวยงามจริงๆครับ สรุปนะครับที่ไปเมื่อกี้ก็คือทางตันนะครับ สรุปนะครับที่ไปมาเมื่อกี้นี้ก็คือทางตันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมตั้งใจที่จะเปิดเส้นทางใหม่นะครับโดยใช้เส้นทางจากวัดถ้ำพระบางนะครับที่อำเภอผมเองอำเภอวาริชภูมิที่สกลนครเนาะ ก็อยากจะหาทางที่จะลัดเลาะตามสันภูเขาของเทือกเขาภูพานนะครับหรือไม่ก็ตามไร่นาชาวบ้านนะครับที่ ที่ผมไปเที่ยวที่ชัยภูมินะผมก็เห็นว่ามันมันน่าจะดีถ้าเกิดบ้านเราสามารถมีเส้นทางแบบที่ชัยภูมิได้ที่มอหินขาวนะครับก็ลองเปิดเส้นทางดูครับมันอาจจะ ในการบันทึกวิดีโอมันอาจจะเป็นแบบ อาจจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับเพราะว่าผมก็ลัดเลาะหาทางใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงนะยอมรับเลยตั้งแต่ตั้งแต่กินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับจน จนเกือบ สี่โมงเย็นได้มั้งนะครับแต่ว่าก็ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าเป็นทริปที่ล่มนะครับเพราะว่าไปไม่ถึงจุดหมายที่ที่ตั้งใจไว้นะครับประจวบเหมาะกับฝนกำลังจะตกด้วยนะครับก็เลย จำเป็นต้อง ถอนภารกิจนี้ซะก่อนนะครับก็ในคลิปนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไหนๆเราก็ไปมาแล้วนะครับแล้วก็เราไปเจออะไรบ้างก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับแต่บรรยากาศโดยรวมแถวบ้านผมเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ที่แนะนำนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ห่างจากสกลนครมากนักนะครับก็ว่างๆก็มาแวะ เที่ยวกันได้นะครับแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็อาจจะ อาจจะติดโควิดนะครับก็เดี๋ยวให้มันซาซาลงนะครับโรคระบาดมีมามีไปนะครับเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวก็ซาลงก็ค่อยมาเที่ยวแถวบ้านผมเนาะโอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีอะไรเดี๋ยวเราก็ติดตามกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ